อยู่ เด็กๆสติแตกเรียบร้อยตอนนี้เราอยู่สวนสาธารณะเกาะลอยนะคะ
หรอมันมีเรามาทำอะไรกัน
คือจริงๆเกาะลอยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวข้ามไปก็จะมีวัดมีศาลเจ้าแม่กวนอิม
เออแต่ว่าเรามาเจออะไรก่อน
แต่ว่าเด็กมาสติแตกกับตรงนี้คือ
โอ้โห โอ้โหดูสิโอ้โห
ของเล่นอลังการมากแล้วก็แบบดูใหม่ดีนะ
โอ้โห ไปไหม
กระโหลกมันหายไปเลย
ไปไหมไปไหม
กระโหลกมันหายไปเลย
ไปไหมไปไหม
กระโหลกมันหายไปแล้ว
กระลอกอะไรเรา กระลอกอะไรเราไป
เราไปเร็วเมื่อกี้หนูเห็นกระโหลก
อ่าไปเลยไปเลยไปเลยทำอะไรอ่ะฮะ
เหมือนบินได้อ่ะ
เหมือนบินได้เลยเหรอโหเดินเดินบนอากาศเหรอโอ้โห โห
มันเหมือน แต่มัน เดินเหมือนอันเนี้ยที่ลอย
โอ้โห
แล้วก็ดันต่อไป
โอ้โหปีนได้เหรอ ไหวเหรอเนี่ย
ไม่เอาดีกว่ามันเสียว
ฮะโอ้ จะล่วงไหมเนี่ยฮะโห
ของหนีบ
เป็นไง
ดองหนีบแบบ
โดนหนีบแล้ว <laughs> อ่ะไปเล่นตรงนู้นต่อเร็ว โอ้ เล่นรายการต่ออุ้ยเรือเรือเรือโอ้โหเรือโจรสลัดเหรอ
ไปขึ้นทางนี้กันเถอะไปขึ้นทางนี้
ทางไหนอ่ะ อันนี้ทางลงนี่นี่ต้องขึ้นทางนี้นี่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 ตรงนี้อ้าว ไป สไลด์ลงมาให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ ฮะเอาสไลเดอร์ทางอีกทางหนึ่ง
เราจะขึ้นทางนี้
โอ้เจเจขึ้นไปแล้วอ่ะติดน้องเหรอ <laughs> อ่ะค่อยๆค่อยๆไปลูกค่อยๆไป ไปเลย โอ้ยมาแล้วจริงๆด้วย เอาเอาเอา <laughs> กระดึบกระดึบอ่ะอ่ะไปไหนต่อ อ่าไปเล่นต่อเลย แล้วค่อยหมุนไปเหรอ ต้องค่อยๆหมุนเหรอ เออ ยากไหม ฮะยากไหม นิดหน่อย ไม่ต้องหมุนก็ก้าวไปได้ปะ
เดี๋ยวหนูลองขึ้นไปสไลเดอร์
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วเจเจจะสไลเดอร์แล้วไปรอเจเจดีกว่า อ่าเจเจมาแล้ว โอ้ลงมาเลย โอ้โห เอากายลงมาเร็วกายลงมาเอา ทำไมกายไม่ลงอะ
ไก่ลงมา
เอาเหลือแต่เจเจคนเดียวอุ้ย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 เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บไหมแล้วทำไมเจทำไมกายไม่ลงอะ
เออไก่
ฮะ
โอ้ยเจ็บ
เจ็บ
มันชันมากเลย
โอ้ย ยังไงเนี่ยเออ
โอ้ยเจ็บ
<laughs>
ไม่ได้อย่างอื่น
โอ้อันนี้ยากนะอันนี้ยากนะเนี่ย
ตกไปทำไง
นั่นดิตกไปทำไงอ่ะ
ไม่เอาวันนี้ดีกว่าหนูเจออันเด็ด
อันเด็ดเหรอ เล่นไงคะอันนี้ อันนี้ต้องเล่นไงอ่ะ ฮะ ทำยังไง ปีนเหรอ ได้ไหม โอ้ ตรงนี้มีชิงช้าเอาระวังกระโปรงเปิดกายแกว่งชิงช้าหน่อยสิกาย อ่ามาแกว่งชิงช้าเร็ว เอาทำไมเอาหน้าอย่างนั้นน่ะเอาเอาเอา เอาเอาดีๆดินั่งดีๆดิ นั่งดีๆสิ อ่านั่งอ้าวถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลังไปอ่าปล่อยออกมาเออได้แล้ว อ๋อโอ้ โอ้โห สนุกไหม
สิบ
เอาเอาสูงสูงดิถอยหลังไปเยอะๆเออ ถอยหลังไปเยอะๆเออโอ้โห เออ ดีไหมลมเย็นไหม อะไรอ่ะ คือจะ
เล่นได้นะแต่อันนี้มันหายไป
หายไปอันหนึ่งอ้าวก็ไม่ได้สิ อ้าวทำไงอ่ะ
หนูใจแมงมุมมาเลย
โอ้สไปเดอร์แมนโอ้โหเอาข้ามมาเลยข้ามมาอีกฝั่งเลย
ไม่ได้
ข้ามลองขึ้นมาก่อน
เขา
ขึ้นแล้วเอาเอาเอาขาข้ามมา
เขากั้น
ไม่การเขาให้ข้ามมา เอา ถอยหลังทำไมอ่ะ <laughs> เอา โอ้ เจเจ เจเจโอ้ เฮ้ยยังไงเนี่ย โอ้โหเอามามาช่วยช่วยหน่อยสองสองข้างเลยสองคนเลย
หนูแค่นี้พอ
เอาไม่เอาสูงสูงเหรอ เล่นอะไรกัน
มาโย
เล่นอะไรกันเนี่ย
มากระดก
มากระดก
หมากระดกไม่ใช่ม้าแล้วนี่ปลา ฮะ โอ้โหสนุกจังเลยเอ้า อะไรเป็นไร ฮะเสียว <laughs> เสียวไส้เหรอ สนุกไหมกายสนุกไหม สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ
เสียวไส้เสียวไส้
อ่าสนุกจังเลย
ช่วยกายนิดนึงน้ำหนักกายน้อยกว่าเจ้
อ่า <laughs> อ่าสนุกจังเลยอ่ะ bye bye เพื่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเกาะสีชังแล้วนะตอนต่อไปอ่ะ bye bye ครับ bye bye
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย